สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวอาเซียน Bangkok City Model 3D หรือโมเดลจำลองของกรุงเทพมหานครแบบ 3 มิติ มีขนาดมาตราส่วน 1:750 และมีพื้นที่ประมาณ 10.4 คูณ 13.8 เมตร แยกออกเป็น 2 ส่วนตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยา ครอบคลุมพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพมหานครประมาณ 80 ตารางกิโลเมตรของโดยจัดทำขึ้นเพื่อประโยชน์ทางการศึกษา และใช้ประกอบการวางแผนกำหนดทิศทางการขยายตัวของเมือง ซึ่งโมเดลจำลองนี้ตั้งอยู่บนชั้น 3 ของอาคารสำนักการวางผังและพัฒนาเมืองกรุงเทพมหานคร ถนนวิภาวดีรังสิต เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร จากเพจอาเซียน ก็มีชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับจากมาเลเซีย ดูจากโมเดลจำลองแล้ว บอกเลยว่ากรุงเทพสมกับเป็นมหานครจริงๆ เพราะมันใหญ่มาก แล้วถนนข้าวสารอยู่ที่ไหนครับแอดมิน คอมเมนต์ต่อไปจากไทยแลนด์ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น เพราะเราร่วมใจกันเดินหน้าประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปจากฟิลิปปินส์ไอเดียดีมาก ฉันชอบแม่น้ำเจ้าพระยา คอมเมนต์ต่อไปจากอินโดนีเซีย อย่าลืมใส่โมเดลก็อดซิลล่ากับคิงคองด้วยนะ คอมเมนต์ต่อไปจากสิงคโปร์ ไอเดียสุดล้ำ คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชา ประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าทึ่งและสร้างสรรค์ตลอดเวลาจากกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปจากเมียนมา ฉันรักเมืองหลวงแห่งนี้ รักนะกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อไปจากฟิลิปปินส์ นี่เป็นสิ่งที่ดี ประเทศไทยพวกเขามีนักวางผังเมืองที่เป็นหน่วยงานของรัฐบาล ไม่เหมือนในฟิลิปปินส์ต้องพึ่งพาเฉพาะภาคเอกชนเท่านั้น ในการออกแบบภูมิทัศน์ของเมือง คอมเมนต์ต่อไปจากมาเลเซีย อาคาร GMM Grammy อยู่ที่ไหน แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากมาเลเซีย คุณต้องการจะไปหาไบร์ทกับวินใช่ไหม ไบร์ทกับวินเป็นนักแสดงซีรีส์วายไทย เรื่อง Together เพราะเราคู่กันที่โด่งดังมากในมาเลเซียและทั่วเอเชีย คอมเมนต์ต่อไปจากฟิลิปปินส์อาคารนาดาวบางกอกอยู่ที่ไหน แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากฟิลิปปินส์คุณต้องการจะไปหาพีทกับต่อใช่ไหม พีทกับต่อเป็นนักแสดงซีรีส์วัยรุ่นไทย เรื่องฮอร์โมนวัยว้าวุ่น ที่โด่งดังมากในฟิลิปปินส์และทั่วเอเชีย คอมเมนต์ต่อไปจากเวียดนาม กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชา ว้าว ทำไมโมเดลของกรุงเทพสวยเหมือนกับของจริงเลย คอมเมนต์ต่อไปจากฟิลิปปินส์ ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ทำงานที่กรุงเทพ ใครพอจะรู้บ้างว่าโมเดลของกรุงเทพจะไปดูได้ที่ไหน และตอนนี้เปิดให้เข้าชมแล้วหรือยัง แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากไทยแลนด์ ตั้งอยู่บนชั้น 3 ของอาคารสำนักการวางผังและพัฒนาเมืองกรุงเทพมหานคร ถนนวิภาวดีรังสิต เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร คอมเมนต์ต่อไปจากมาเลเซีย ว้าว มหัศจรรย์มากกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อไปจากฟิลิปปินส์ ทำไมฟิลิปปินส์ไม่สร้างโมเดลจำลองของกรุงมะนิลา แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากฟิลิปปินส์ คุณไม่ต้องห่วง ฟิลิปปินส์มักจะทำอะไรตามหลังเพื่อนชาวอาเซียนประมาณ 10 ปี คอมเมนต์ต่อไปจากมาเลเซีย กรุงเทพใหญ่มาก เป็นเมืองที่สว่างไสวและมีสีสันมากที่สุดในอาเซียน แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากมาเลเซีย ใช่ กรุงเทพเป็นเมืองหลวงที่มหัศจรรย์มาก คอมเมนต์ต่อไปจากไทยแลนด์ สิ่งนี้คือ Bangkok City Model 3D และจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร คอมเมนต์ต่อไปจากมาเลเซีย โมเดลนี้มีแสงสีเพื่อโฟกัสอาคารและคำอธิบายเสียงหรือไม่ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากไทยแลนด์ ได้ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนส่องแสงไปกระทบวัตถุ เช่น ถนนหรืออาคาร จากนั้นก็จะมีเสียงอธิบายว่ามันคืออะไร คอมเมนต์ต่อไปจากฟิลิปปินส์ กรุงเทพมีตึกอาคารมากมายเหมือนโตเกียว วัตถุประสงค์ที่สร้างโมเดลจำลองของกรุงเทพขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากไทยแลนด์ วัตถุประสงค์หลักเพื่อควบคุมและกำหนดทิศทางการขยายตัวของเมือง ส่วนเรื่องท่องเที่ยวเป็นเรื่องรอง คอมเมนต์ต่อไปจากมาเลเซีย ว้าว โมเดลจำลองเมืองหลวง 3 มิติ มันเจ๋งมาก คอมเมนต์ต่อไปจากมาเลเซีย ดูจากโมเดลแล้ว ถ้ากรุงเทพเป็นเกาะมันคงจะสวยยิ่งขึ้นกว่าเดิม คอมเมนต์ต่อไปจากมาเลเซีย กรุงเทพคือเมืองที่ดีที่สุดในอาเซียน และเปรียบเหมือนเมืองหลวงของอาเซียนด้วย คอมเมนต์ต่อไปจากจีน กรุงเทพจะมีความคล้ายเหมือนกับโตเกียว คอมเมนต์ต่อไปจากเวียดนาม กรุงเทพสวยและมหัศจรรย์มาก แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากเวียดนาม เดือนมกราคมปี 2022 เจอกันนะกรุงเทพมหานคร คอมเมนต์ต่อไปจากอินโดนีเซีย ในโมเดลนี้มีสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไป และสิ่งนั้นไทยแลนด์ก็มีเหมือนกับอินโดนีเซีย คือรถติด คอมเมนต์ต่อไปจากลาว ฉันเคยทำงานที่กรุงเทพ 5 ปี ยังไม่สามารถไปทั่วกรุงเทพเลย มันใหญ่มากจริงๆ มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ จากติมอร์เลสเต ดิลีเมืองหลวงของติมอร์เลสเต ยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของกรุงเทพมหานครเลย นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียน ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ